You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับค่ายยอฟ้าเก้าเก้าแปดเนาะครับผมวันนี้เกมใหม่ครับผมอัญมณีครับโกราดาอะไรนี่แหละครับผมประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ทุนมาห้าพันนาะครับผมมา bet ห้าสิบเฮาสิเป็นจังไดครับผม auto ครับผมไปสิบครั้งก่อนครับเบาๆเออมาสวยงามสี่ร้อยสี่ร้อยดอกสองมาอีกเออ มายาวๆแบบนี้ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบโอ้โหได้มาเท่าไรครับผมคูณสามห้าร้อยคูณสาม เออพันเจ็ดครับผมสวยงาม จัดไปไม่เบาครับผม มาดอกแรกก็โดนเลยครับผม ดอกสองมาโดนยาวๆยาวยาวไหมโอ้โหไม่ยาวครับ ปึ๊กเงียบจ้อย จึกจึก เงียบจ้อยเหมือนเดิมจังไดระฮึไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเดิมปึ๊กปึ๊กโอ้โหยิ่งแต่เงียบไปใหญ่ มาดิขอเน้นๆสิบโดนแล้วปึ๊ก โดนอีกไหมล่ะหืม โอ้ ยังไงดอกนี้ดอกนี้สองร้อย ไม่มีตัวคูณครับ ปากโอ้ scatter ดอกเดียวมาปั๊บปั๊บ เปิกเปิกเท่าไรดีแปดสิบปาก มา auto auto ไปสามสิบดอกเลยครับผม ปากเงียบจ้อย ปากเงียบจ้อยมาทีละดอก scatter ปากจังไหนดอกนี้ ดอกนี้ มาทีละดอกจริงๆ scatter อ้าวอ้าวมีลุ้นครับผมมีลุ้นมีลุ้น เกือบไป ได้ลุ้นพอได้ลุ้นเจิกเจิกดอกนี้โดนแน่นอนปาก สวยงามมาอีกดีครับขออีกหนึ่งดอกวายวายโอ้โหวายไม่มา เกือบไปเกือบไป ปากสวยงาม ปากสวยงามวายไหมทัวโอ้โหไม่มีวาย มาดิครับ ขอเน้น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 เออสวยงาม จัดมาดิครับดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบปึ๊บ โอ้โห ได้มาห้าร้อยครับผมห้าร้อย จาก วายมาเรียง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 ขออีกหนึ่งดอกวายโอ้โห จะได้ตัวคูณอยู่แล้ว ปาก ขอเน้นๆนะเน้นคูณเนาะเกมนี้ครับถ้าตัวคูณมาดีก็บวกยับอะครับบอกเลย ปากสี่สิบ ไปเงาๆเลย ปากเงียบจ้อย มีอีกไหม ขอเน้นๆอือหือ มาดิ ปากดอกนี่เงียบจ้อยขอวายหลายๆหลายๆโอ้โหมาวายมาทั่วโอ้โห ขอแบบวายสามดอกแบบนี้สองดอกวายสองดอก วายหนึ่งดอก มาคูณสามก็ได้เก้าสิบหก ปาก เพชรแดงแหมเพชรแดงเพชรเหลืองเพชรส้มมาเต็มเลย หืมวายสองดอกเรียงเรียงอ้าวยังไงซาเคเตอร์ เออเงียบจ้อย ไหลดอกนี้ดอกนี้เบรกดิเออสวยงามครับผม โดนแล้วครับผมเวทแปดสิบเฮ้า โดนดีครับโดนดีครับแบบนี้ มาหมุน free spin สิบครั้ง bet แปดสิบ กับเจ้าอัญมณีเนาะ ของค่ายยูฟ่าเก้าเก้าแปด มาจัดมาดิครับสวยงาม เน้นวายนะครับไม่ได้เน้นอะไรมากวายมาสองดอกแบบนี้เออคูณสามเพชรแดงปาก ปึกปึกเออสวยงามมาแบบนี้วายหนึ่งดอก ไม่มาครับถ้าวายมาได้คูณเลยครับ ปากตอนนี้ก็รางวัลก้อนโตไปพันเจ็ดก่อนเบาๆ ขอเบาๆไปก่อนครับทุนห้าพันตอนนี้ได้มาเจ็ดพันเก้าแล้วครับ สวยงามเออคูณหกมาแล้ว ตอนนี้ตามหาคูณเก้าปาก วายมาอีกหนึ่งดอกไหม หกสิบคูณหกครับสามร้อยหกสิบ สวยงามเออคูณเก้ามาแล้ว ต่อไหมเจมาสวยงาม อ่ะแบบนี้ไหลยาวๆวายมาอีกหนึ่งดอกเออ ได้เท่าไหร่ครับเก้าร้อยครับสามสิบหก โอ้ดอกนี่เออคูณสิบสองครับผม สิบสองคูณร้อยยี่ เออพันสี่สี่สิบ ปากปาก วายมาหนึ่งดอกสวยงามครับผมคูณสิบห้า เออสามร้อยสามร้อยอีกสองดอกครับผม มาลุ้นกันครับเออวายมาเต็มแบบนี้เออคูณสิบแปด แถวแรกไม่มีเพชรม่วง ถือว่าได้อยู่ครับรางวัลก้อนโตครับ สี่พันสองครับผม โอ้โหสุดคุ้มสุดคุ้มดอกนี้ดอกนี้ ดอกสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมเงินรางวัลรวมเฮาได้มาเก้าพันหนึ่งร้อยสี่นะครับผม สวยงามจริงๆครับ มาต่อกันจักนิดจักหน่อยเนาะเหลือมันเหลือเศษครับ ออโต้เหลือเศษเอาแค่สุดก็พอ จังไหนมาดิครับมา free spin เข้าไหมดอกสุดท้ายโอ้โหมาได้เพชรแดงก็เอา เปิก พอได้เล่มครับซอยยี่ครับผมก็พอละครับผมได้มาตั้งหมื่นสี่เนาะทุนห้าพันเนาะครับผมได้กำไรตั้งเก้าพันครับโอเคครับฝากกดไลค์ผมด้วยเนาะครับผมครับขอบคุณครับ